ครับ ขวมก่อน <laughs> ครับมื้อนี้ได้เนื้อมาเนาะพี่น้องนี่มาเบิ่งข้างในว่ามีหยังแหน่ เสียวมาวางให้เบิ่ง นี่ก็จะเป็น ขี้เพี้ยนะครับนี่ดีขม อ้าวนี่ก็อีกถุงนึงนี่สิเป็นเลือดนะครับโอ้โหแดงแก่วายเลย นี่ ในนี่มาเบิ่งกันครับมีหยังแน่นะครับได้ลุ้นกันอยู่มื้อนี้ก็ได้ นี่สิเป็นเนื้อเสือนะครับเนื้อเสือ นี่ลายนี่ค่อยงาม นี่แดงๆสดๆกันเลยนะครับนะ อันนี้เป็นสันในนะครับ บ่แม่นเสียในเด้อครับเด้อสันในนะครับนะ อันนี้ก็สันในคือกันนะครับนี่1 กิโลนะครับจัดมาให้พี่น้องได้รับชมมื้อนี้ครับ อันนี้สิเป็น30กลีบนะครับนี่30กลีบ นับเบิ่งก่อนหนึ่งโอ้ สิเลี้ยวง่ายบ่ล่ะคันนั่งนับอยู่นี่ นี่ครับประมาณนี้ อันนี้เป็นตับหวานนะครับหวานบ่หวานก็ลองมารับชมรับซิมกันเบิ่งนะครับนะ นี่ตับหวานสดอยู่ครับเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นขาใหม่ๆเลยนะ แต่ว่าสิค่ำจักหน่อยอยู่ดอกมื้อนี้ โอเคทีนี้เฮาก็ สิมาปาดซี้นกันก่อนบัดนี้ครับ มาแหล่ก่อนนะครับตรงนี้ เราต้องเอาออก ก็สิได้ประมาณนี้ นี่ครับ สวยๆกันเลยนะมื้อนี้ แมวหิวบ่แมว <laughs> โอ้ยมาหมุนดากแห้งแมวก็ได้ บ่ต้องใส่ไฟเลยเนาะพี่น้องเนาะเอา จ้าๆกันจังซี่แหละ โอ้มันย่างคักเลยเด่น เอาจัดให้เลยครับ ต่อมาก็จะเป็นเนื้อนะครับ เนื้อสดๆกันเลย ตัดลายนี้เลย เอายาวๆเอายาวๆ ว่าตรงนี้ยำบ่แหลกนะครับเนี่ย <laughs> ต่อมาตับหวาน โอ้โหปาด แม่ค้ากับปาดใส่ <laughs> หม่องแต่ มันเป็นไอ้นี่นะครับ มันเหนียวๆเด้ตรงนี้ สไลด์ตามลายนี่แหละ มันเลือกบ่ได้แล้วเนาะเอาจั่งซี้ ไปก่อน โอเคครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่มาที่นี่น้ำจิ้มแล้ว บ่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อไปกินกันเลยบัดนี้แซ่บๆกันเลยครับบัดนี้ เอาละครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้จัดจานนะครับนี่ผักภูเขานะครับ ผักกาดหินนะ มะละ ลิ้นฟ้านะครับยาวๆกันเลย นี่เนื้อเสือนะ มาพร้อมกันแล้วครับ เดี๋ยวน้ำจิ้มนี่ แจ่วนี่แบบนัวนะครับใส่ขี้เพียพร้อมโอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยครับ มาซิมกันเบิ่งครับก่อนจะไปซิมนี่เดี๋ยวฝากกดแชร์กดไลค์นะครับเนาะกดติดตามกด Subscribe นะครับเนาะกดกระดิ่งนำครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนำจักหน่อยนะพี่น้องเนาะโอเคครับไปเลยมาซิมเบิ่งครับโอ้ผักอันนี้ก็เรียงรายด้วย ความสวยงามนะครับเนาะ <laughs> อ่ะก่อนสิไปแซ่บก็จวดกันจักหน่อยก่อนโอ้ มันข้าวครับแบบแก่ข้าวจักหน่อยก่อน หนักกระเทียมดองไหม ตับหวาน เริ่มสตาร์ทด้วยตับหวานครับพี่น้อง30 กีบโอ้ย เนื้อเสือนี่เนาะ เนื้อเสือร้องไห้ โอ้เจียวไหม โอ้ เนื้อจะมีตอนใหญ่ตอนน้อยเลยพี่น้อง พันไปทั่วเลยเนี่ยเอ้า สามสหายสายขม ลืมลิ้นฟ้า ฟ้าเพียวๆเลยโอ้แม่นเนื้อเสือเพียวๆมันเป็นจั่งใดหอมกรุ่นบ่ โอ้ยคักหลาย ก็ โอ้โหกระเทียมดาลิ้น โอ้ตับหวานนี่มันได้หน่อยดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้แดงแห้งอีกเลย อ่ะ ว่าจะกัดดากดูกันจังไดอยู่ คิดแล้วคิดอีก ปลาตอนนี้ขึ้นหนาเลย หนาแต่นุ่ม ติดเขียว ตอนนี้ยาวๆพี่น้อง ยังนิดยังน้อย อันนี้สามสั้นเลยนะครับ โชว์จังหน่อยนะ โอ้ ใจเย็นใจเย็น เตรียมผัก ตามจังหน่อย หลงปากกูล่ะขึ้นใหญ่เถอะ โอ้ลืมเอาลูกโดดมา นี่มันสินุ่มๆเลยนะ โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วขนาดไม่ได้กินลูกโดด อันนี้คำน้อยๆจักหน่อยเนาะ เอ้ยเบิ่ง ยินดัง มันแสบมันนัวแห้งแถวเนาะ แม่งเขา แม่งวะ โอ้อันนี้จะเป็นตอนมันๆมันเลยอ่ะสิลองชิมเบิ่ง มันจะลืดๆลืดๆดีบ่ ยังไม่ได้ยำเลยไหม ปาดโอ้ได้ทำทาด้วยพี่น้องโอ้ สุดยอดเลย มาผมสิป้อน โอ้ โอ้ยุงก็ได้ คือหมองแกนมันเนาะ นี่สบายนั่ง30 กีบโอ้เอิ้นยังหลายซื่อแต่เนาะ เนื้อเสือ อุ้ยเผ็ด พันลำจังหน่อย นั่นละ ไปละเอ้ยใบเนี่ย ใบที่เป็นเฉียกนะแม่น บอนสีซะบ่ นวลลึกอีหลี แก้วแขนหมดเลย โอ้ ตั้งแต่กินมานี่ครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่ากินเนื้อเสือแซ่บที่สุด ตั้งแต่ กินมาเลยครับตั้งแต่เคยกินมา โอ้ แซ่บอยู่แต่ว่าแห้งอิ่ม เอาแล้วครับเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บหลายโอ้อ่ะปิดท้ายในจังหน่อย เฮ็ดเล่นโอเคแล้วครับขอบคุณทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมนะครับเนาะถึงช่วงสุดท้ายนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับท่านใดที่มักสไตล์นี้นะครับเนาะสายเนื้อสายขมนะ สามสหายสายขมหรือว่าขมแบบไหนก็เอาฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องผมนำเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็แซ่บนัวพอประมาณนี้แหละครับก็ว่าสิอธิบายจักหน่อยนึงก็คือว่าเนื้อที่เหลือนี่ผมจะเอาไปเฮ็ดลูกชิ้นนะครับคลิปหน้าก็ถ้าเบิ่งเด้อเฮ็ดจังไดลูกชิ้นนะครับลูกชิ้นเนื้อ แซ่บๆนะครับนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมเด้อครับเด้อ มาพ้อกันใหม่จังซี่ล่ะแซ่บๆนัวๆจังซี่ครับไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บายครับ โอ้ยจวดคักขนาดเลยมื้อนี้